สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนครับวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องที่จะมาแจ้งน้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับคือวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกว่าผมเนี่ย จะเลิกทำ YouTube แล้วครับ ใช่ครับผมจะเลิกทำ YouTube แล้วเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเป็นเด็กฝึกงานให้กับบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับผม อ่าส่วนบริษัทอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูป้ายบริษัทกันดีกว่าครับมาดูกันครับผมอันนี้ผมจะเซ็นเซอร์อันนี้ไว้นะครับนี่ครับบริษัทกายหงิดจำกัดนะครับผม ก็วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับ ซี อี โอ ของบริษัทนี้กันดีกว่านะครับผมก็ จะสามารถเข้ามาเป็นเด็กฝึกงานของที่นี่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไปครับ นี่ครับเราต้องเข้าไปทางนี้นะ ใครใครที่แบบว่าจะมาบุกบ้านพี่กายก็จำไว้นะเราต้องเข้าทางนี้นะ เดี๋ยวผมต้องแบบมาตัดตรงนี้ออกหน่อยนะเนี่ยเพราะว่ามันแบบมันชนหัวนะ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับบริษัทพี่กายหงิดครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่า ตกใจ ไอตีมี่เอากายหงิด นี่ครับแล้วเราก็เจอกายหงิดเรียบร้อยครับผม
ผมนัดคุณแปดโมง
ครับผมตอนนี้ก็นี่ไงแปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่ง
จะสองทุ่มแล้ว
ครับผมสวัสดีคุณซี อี โอครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาสมัครเป็นอ่าเป็นเด็กฝึกงานครับผม
ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับที่
เด็กฝึกงานโอ้โหอยากได้ลูกมืออยู่พอดีเลยว่ะ
ครับ เฮ้ย เขาอยากได้ลูกมืออยู่พอดีเลยว่ะ
<laughs>
ปกติแบบตัดคลิปวันละพันคลิปไง เนี่ยคลิปที่สองพันตัดเสร็จก็คือกะหยุดยาวแล้วเนี่ย
โหนี่แรงงานทาสไหมเนี่ยตัดวันละพันคลิป
พอดีเลยสอนงานด้วยนะแต่ก่อนอื่น
อันนี้ต้องขึ้นเงินเดือนให้เขาด้วยนะเขาตัดวันละพันคลิป
ต้องสัมภาษณ์ก่อนวันละพันคลิป
ครับ
ฝึกงานอ่ะร้อยคลิป แต่พอประจำแล้วอ่ะพันคลิป
หรอ โอ้โห คนมีกี่คนอ่ะ
มีแค่นี้แหละ แต่ก็มี work from home อีกสองคน
อ๋อครับผมมีการสัมภาษณ์อะไรไหมครับคุณ ซี อี โอ
อ่า
ครับ
จริง ก็ไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรมากหรอกนะครับแต่ว่าเรามีเงื่อนไขในการ รับเด็กฝึกงานอยู่ไอ้แจ๊บพูดไปดิ
ยายผมต้องคุยวันแรกที่ผมเนี่ยผมนั่งตรงนี้เลยตรงจานนั่งเลยมันโหดมาก
ครับ ครับ มันโหดมากเขา
บททดสอบแรกที่ผมทำอ่ะหนึ่งหนึ่งหมูลาดกับกายหงิด
อ่า
เป็นไงหนาวเลย
ไหวไหมหนึ่งหนึ่งเอาพี่
กูโหลดเกมแล้ว โอ้โหมันก็ได้แต่มันก็ต้องโหลดเกมก่อนไง
ให้ผมมีให้ยืม
หนึ่งหนึ่ง Dead by ปะล่ะ
อ่ะได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้หมดทุกเกมอ่ะ
เขาพูดแล้วนะหนึ่งหนึ่ง Dead by ปะล่ะ
ได้
เออได้ดีเข้าเกมเลยดีกว่า
เกม Dead by
ฮะ
เกม Dead by
ใช่
อ๋อ
เอาวีสู้ไม่ได้นะ เอาวีสู้ไม่ได้นะเอางี้ดีกว่าผมว่าถ้าเกิดจะหนึ่งหนึ่ง Dead by กันนะผมว่ามันจะยาวไปเดี๋ยวแบบน้องๆไปรอดูในคลิปของช่องพี่กายกันดีกว่า
โอเคครับยังไงกายก็ชนะอยู่แล้วว่าจาน
อืมก็รอดู
ผมเป็น killer เนี่ยคือแบบจะดักบอกเกิดจานเลยมันมีบอกเกิดมา
ก็รอดูดีกว่า
Dead by ไม่มี
ไม่มี
<laughs> โอเคโอเค
ผมให้เวลาหนึ่งนาทีพอยังไงก็ล้มผมเล่น
โอเค
ทำอย่างอื่นดีกว่า
ได้
คุณซีโอมีอะไรจะให้ผมทำไหมครับ
มีครับคุณนั่งรอก่อนเดี๋ยวผมมา
ครับผม
A few moments later.
เข้าเรื่องนะครับผม ตอนนี้บริษัทของเราเนี่ยค่อนข้างครบครันแล้วครับผม
ครับ
แต่มันมีจุดอ่อนอยู่แค่อย่างเดียว
ครับนั่นก็คือ
ดวงกาชาของ ซี อี โอ อ่ะโคตรแย่
เฮ้ย จริงเหรอ
และของคุณนะครับ
เฮ้ย ดวงผมแบบดีนะ ผมเป็นคนที่แบบดวงแบบค่อนข้างเข้ามือเรื่องการสุ่มอะไรพวกนี้เลย
ใช่เหรอ อ่า ผมกำลังหา
ครับผม
partner มาสุ่มกาชาแทนพอดีนะครับพอดีว่าผมเกลือเกินจนแบบ
เฮ้ยได้เลยครับผม
หมดเยอะมากๆ
จริงเหรอ
อ่ะ นี่ครับ
ครับ
ปัก มันคือกาชาโปเกมอน
โห
คุณหยิบมาห้าซอง
ห้าซอง
และคุณต้องได้การ์ด rare อย่างน้อยหนึ่งใบในห้าซองนี้
การ์ดแรคือมันเป็นยังไงอะการ์ดแร
มันจะมีระดับความ rare เขียนอยู่ตรงมุมของการ์ด
โอ้โหห้าซองเหรอ
อันนี้ ครับผม อันนี้คือ
เครียดละ
เช็คดวงเบื้องต้นเลยนะครับ
อันนี้เครียดละ อันนี้เครียดละ
เครียดเหรออ้าวดวงดีไม่ใช่เหรอครับจารย์เจ
ห้าซองใช่ไหมครับ มันมีสองสีอ่ะ
อันไหนก็ได้ฮะเนี่ยคาคามาเลยห้าซอง โอ้โห นึกว่าดูไพ่ โอ้โห
เฮ้ย มาแล้ว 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 มาแล้วอันนี้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มา มา มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง
มันเรียกว่าอะไรนะที่อยู่ในวัด
เซียมซี
อ๋อใช่ไหมสิ
เฮ้ย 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 มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ้าวิธี work ถ้าวิธีนี้ work เดี๋ยวกูไปใช้มั่ง
เฮ้ย อันนี้มันต้องแบบสักแค่นี้พอ แล้วก็อีกสองนะครับผมอีกสอง
อ่าหยิบมาเลยสอง
มันมี trick ของมันอยู่ จริงๆของพวกเนี้ยมันมี trick ของมันอยู่นะครับ น้องๆอาจจะไม่รู้นะ
ว่ามาครับ
เนี่ย เราต้องแบบว่า
โอเคสับไพ่สับไพ่
นะ เราต้องแบบ มันมี trick ของมันอยู่อ่ะ มันมีวิธีดูนะกายดูป่ะ
ใช่เหรอ
เนี่ยมันจะมีตรงคำเตือนอ่ะ มันจะมีตัวที่แบบซองที่นอนหนูมันจะแบบห่างกว่าตัวอื่น
สูตรไหนวะ
<laughs> กูว่า อันนี้แล้วกัน
เดี๋ยวน้องๆไปนั่งดูตอนซื้อเซเว่นจริงนะ
มา
เฮ้ยซองนี้ไม่เอาไม่เอา
มา ครบห้าซอง
อ่าเปิดมา
โอเค มันต่างกันยังไงไอ้สองสองซองเนี่ย
ก็ตามหน้าซองเลย ไอตัวนี้ก็จะเป็นเลโคซ่า ถ้าเข้าใจง่ายคือมังกรเขียว
อืม
อันนี้เป็นมังกรตึก
ผมผมมาไม่ทัน meta นี้ว่ะ ผมทันแค่แบบ
เฮ้ยจานรู้จักโปเกมอนด้วยเหรอ
รู้จัก ผมเล่นอยู่ เพราะว่าเขาจ้างอยู่นะ คลิปล่าสุด <laughs> แต่ว่า
<laughs>
แต่ว่าผมมาไม่ทันแบบ gen เนี่ย นี่เหรอ
เปิดได้สองแบบฉีกขึ้นลงหรือว่าเปิดเหมือนซองขนมก็ได้
อ๋อ ได้แล้ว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 แล้วแล้วมันต้องคว่ำไว้ก่อนไหม
อ๋อ
เฮ้ย มาว่ะ
ภาพเปิดจานของมึงเคยเห็น
มาว่ะ แล้วไงต่อ มันต้องแบบสลับสลับไหมผมผมเห็นเขาแบบต้องแบบสลับ
มันจะมีแบบที่เขาคิดกันก็คือแบบหงายมาหงายทั้งหงายแบบ
หงายเลยเหรอ
เนี่ยอ่าใบแรกมันเกยไปแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็ค่อยเปิดทีละใบ
ทีละใบเลย
ใช่
เฮ้ย ผมเห็นแสงมันแบบสะท้อนสะท้อนนิดนึงนะเมื่อกี้
โคตรจะ common
<laughs> ทำไมมันดูไม่มีความพิเศษอะไรเลย
ถูกต้อง โอ้โห
อะไรอ่ะ มันไม่ดีหรอตัวเนี้ย
นี่ฮะคุณสามารถดูความ
เฮ้ยเฮ้ย
rare ได้ตรงมุมซ้ายล่างของการ์ด
มุมซ้ายล่างเหรอ
เนี่ย common มาสองใบแล้วก็คือกากสุด
โห เฮ้ยเนี่ยดูดิใบต่อไปอ่ะผมเห็นแบบมันมีความสะท้อนแสงของฟอยล์
เฮ้ยเฮ้ย เออว่ะ
เฮ้ยเอานะ
ถ้าคุณได้ผมรับเลยนะครับ
ใช่เหรอ
ครับผม
นี่แค่ซองเดียวเองนะ
ใช่
เอานะครับผมสามสองหนึ่งฮึบ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ขอบ
คิวเลน
ขอบฟอย
ขอบฟอยล์ข้างในไม่ฟอยล์เหรอ
ความแรคือตัวไหนดูหน่อยครับ
เอาไปดูครับเอาไปดูครับ
อันนี้ยังไม่ผ่านนะครับผมอันนี้อันนี้แค่แรธรรมดาครับผม
โอ้โห แรธรรมดาเหรอ
ใช่ต้องมากกว่านี้สักขั้นหนึ่งครับในสี่ซองเนี้ยผมถึงจะรับพิจารณาครับผม
โอ้โห นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวผมว่า นี่ก็ดีแล้วนะมา หงายเลยครับใบแรกครับผมได้แซนครับผม
นั่น เกลือครับผมแซน
โอตีมี่ลูก <laughs> ตีมี่เล่นผมนะ
แซนมีท่าข่วนตีมี่ก็มีเหมือนกัน
มา โอ้โห
ข่วนขารัวๆ
ขวัญหลายรอบแล้วด้วยนะ อันนี้ก็ใบต่อไปครับ
เกลือครับผม
เฮ้ยเด็กนักเรียนชายว่ะ
อันนี้เป็นการ์ดเทรนเนอร์ก็เกลืออยู่ดี โอ้จัน น่าจะได้มามือเปล่าแหละ กลับบ้านมือเปล่า โอ้โหเสียงดังไว้ก่อนแต่ไม่แรงนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยหุย ไม่ได้ต่างกับใบเมื่อกี้เท่าไหร่
น่าจะน่าจะคล้ายๆกันกับไอ้ใบเมื่อกี้เลยนะดูทรงแล้วน่ะ
ขอฟอยก็คือ
โอ้โห
rare แต่เกณฑ์อย่างน้อยเนี่ยห้าซองมันค่อนข้างเกลือผมขอแบบมากกว่า rare ขั้นหนึ่งอะ
มากกว่าแรดอ
แต่ตอนนี้คุณก็จะมาถึงครึ่งทางแล้วนะไหนไอ้ซองที่คุณสุ่มเซมซีอะเปิดยัง
สุ จำไม่ได้แล้วไหนวะดูผมผมดูนี่ผมรู้เลยนะว่าพี่กายเขาชอบโปเกมอนมากนะ
เออแน่นอน
โอ้โหมาครับผม
ว่าผมเป็นเกมเมอร์ตัวตึงแล้วผมเป็น master ด้วย
เฮ้ยทำไมทำไม deck นี้มันดูไม่มีอะไรเลยวะ
มันมี
ใช่หรอ มาอันนี้ก็เป็นการ์ดเทรนเนอร์นะครับผมอันนี้ก็ซึม แค่นี้
โอ้โหจาน ไม่ไหวว่าจานสามซองแล้วไม่มีอะไรเลยอะครับ
โอ้
ไอ้มันบล็อกละกี่บาทนะพันสี่พันสามใช่ป่ะก็ตกซองเท่าไหร่ประมาณห้าสิบบาทป่ะ
ใช่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทคร่าวๆนี่สองร้อยห้าสิบนี่
เฮ้ย
กี่บาทแล้วเนี่ย วิสองร้อยแล้วนะคุณ
เฮ้ยสองร้อยแล้วนะ
สองร้อยแล้วคุณให้กับผมกลับมาศูนย์บาท
ไอ้เพิ่ม ไอ้เพิ่มเอาตังค์มาดิ มันมีการ์ดแบบแพงๆปะ
<laughs> มี ถ้าบอกนี้แพงสุดก็หลายพันอยู่อะ
โห
แล้วพอซ่า
อุ้ย ทำไมมันดูไม่มีอะไรแบบ
เอ้ยสองร้อยบาทแล้วอะ
เนี่ยของแท้เขาดูกันอันนี้
อืม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไร
ถ้าคุณเปิดซองสุดท้ายเนี่ยไม่ได้การ์ด rare เนี่ยอ่าคุณอาจต้องวันนี้กิจวัตรประจำวันของตีมี่เหลืออะไรบ้างวะแจ๊บ
นี่ไง
เหลือทุกอย่างเลยพาไปเดินเล่นอาบน้ำ
ทุกอย่างเลยโอเคครับผม
เหลือทุกอย่างด้วย
อาบน้ำเดินเล่นถ้าเกิดซองนี้ไม่ได้นะครับคุณต้องชดใช้ห้าซองของผม ด้วยการพาตีมี่ไปเดินเล่น <laughs> จานเจไปนั่งเก็บอึตีมี่ไว้น้องๆ
ไม่อยาก ไม่อยากพาตีมี่ไปเลยวะ รู้ไหมว่าตอนเข้าบ้านนี้มาแบบตีมี่มันแบบโอ้โหมันดีดมากอะผมรู้เลยว่าแบบ energy มันเยอะแล้วพาออกไปข้างนอกนี่มันวิ่งแน่
แน่นอน จานพาไปตอนนี้กี่โมงเนี่ยสี่โมงเย็นกลับมาอีกทีห้าทุ่มอ่ะ
สี่โมงเย็น โอ้โห
กว่ามันจะเหนื่อย
รู้สึกใจไม่ค่อยดีแล้ว
จบแล้ว
รู้สึกใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอานะเอานะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ผมว่าใช่ว่ะ
ใช่ป่ะเนี่ยใบเนี้ยมิวทู ร่าง advance ร่างที่มีสี่หางอ่ะ เอานะสาม
ยูทูบเสียงโอ้ยเหี้ยอะไรวะจ๊ะ
สามสองหนึ่งไปเฮ้ยเฮ้ย
อ่าเหมือนเองจะได้สิทธิ์น้องแล้วอ่ะแจ๊บ
เฮ้ย เฮ้ย
อืมยินดีด้วยครับ
เฮ้ย
เรามาร่วมงานครับผม
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
ความแรมันก็ไม่ได้มากมายแต่ว่าก็ตามที่บอกไปว่าขอเหนือกว่าขั้นนี้ใบหนึ่งเนี่ยมันจะมี
ชัวร์ แต่ก็ดีกว่าไอ้ใบนี้ใช่ไหม ครับผม
อยู่ตรงขวาล่าง อาร์ อาร์ Double Rare
อ่า double rare ว่ะ rare rare อันนี้
อ่า
rare ธรรมดาอันนี้ rare rare
ก็ถือว่าเกินคาดมากครับที่หยิบได้การ์ด Double Rare
ครับผมก็โชคดีนะที่ผม
อ่ะยินดีด้วยครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีรับสู่บริษัทกายหงิดครับก็ฝากเด็กฝึกงานใหม่ของผมด้วยนะครับ
ครับสำหรับ ครับสำหรับเงินเดือนผมขอสักสามหมื่นนะ
อุ้ยผมให้คุณสามแสน
สามแสน
อืม
ไอ้แจ๊บได้อะไร
โอ้จะตอนนี้น่าจะล้านแปดแล้ว
โอ้โหล้านแปด
ล้านแปดพันคลิปอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราลาออกเลยไอ้บริษัท Maser อะลาออกเลยเรามาอยู่กับบริษัทกายหงิดดีกว่า ได้เยอะเกินมา
ปั๊มตัง แต่จริงนี่นะว่าเกินคาดนะครับเพราะว่าอันเนี้ย
อ่า
มันคือเกลือล้วนๆ
ใช่เหรอรู้เรารู้ได้ไงว่ามันคือกวดเกลือแล้ว
ใช่ คือเวลาหนึ่งบล็อกเนี่ยแจ๊บวานหยิบหน่อย
โอ้โหมันมีกี่บล็อกวะน่า
อ่ะคือผมเปิดเล่นอยู่แล้วไม่ว่าทำคลิปหรือว่าเปิดแบบหนุกๆหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีการ์ด
อ่า
rare การันตีให้ใบหนึ่งซึ่งมันยากมากๆที่จะมีสองใบ
อ่า อ่า คือ rare คือไอใบนี้ใช่ป่ะอ่า
ไม่ไม่ไม่อ่า super rare ขึ้นไป
อ๋อ super rare เอส
เอสอาร์
อาร์
เออ เอส อาร์ ซึ่งเวลาผมได้ เอส อาร์ แล้วอ่ะโอกาสที่มันจะออกใบที่สองในใบในกล่อง
อ่า ในกล่องเนี่ยก็จะไม่มี
มันยากมากมันมีแต่ว่าแบบโคตรยากพอผมได้ทีนึงผมก็จะเอาซองแยกไว้เพราะงั้นนี่คือเกลือล้วน
อ๋ อ อ๋อ
ผมกะแกล้งคุณนะคุณนั้นเปิดได้ double R
แน่นอนครับ
เซ็งว่ะทุกคน
ดวงผมมันดีอะนะผมไม่อยากจะพูดเยอะอะ
ยี่สิบบาท
เนี่ยถ้าเกิดพี่กายสุ่ม My Hero หรือว่าอะไรพวกเนี้ยบอกบอกบอกจารเจไปสุ่มให้เลย
จริงเหรอ
อืมแบบแบบพี่กายสุ่มได้สิบตัวไงจารเจอาจจะสุ่มได้แบบสักสิบห้าสิบหกตัวอะไรเงี้ย
อุ้ยเอาว่ะ
ใช่ครับผม
เอาว่ะสิ่งที่ขาดหายไปของบริษัทกายหงิดได้ถูก Maser Gamer มาเติมเต็มแล้ว
<laughs> รายการพวกนี้ไปทำไมต่อ
เอาจริงๆก็เอาเอาเอามาเตาะเล่นก็ได้นะ
เอามาต่อเลย
<laughs> แต่ไม่ได้นะครับผมคนรักการ์ดมีเยอะ
ยี่สิบบาทอะสรุป
จะสะเทือนใจยี่สิบบาทไม่น่าถึงด้วย
โอ้โห
ถ้าเปิดประมูลกันไม่น่ามีคนบิดเพราะว่าค่าส่งไม่คุ้ม
จบแล้ว ไม่บอกว่าอันนี้ไงการ์ดของกายหงิดเดี๋ยวเซ็นลายเซ็นเข้าไปด้วย <coughs> ครับผมก็หลังจากที่ผมได้สุ่มการ์ดโชว์ไปแล้วครับมีอะไรอย่างอื่นให้ผมทำอีกไหมครับ
ก็ครบแล้วครับผมไอเทมแรกเป็นของคุณแล้วครับ
ท่านนะ ครับผม อะไรอ่ะจะให้ผมโดดเชือกเหรอ
ใช่ครับผม เตรียมไอดอลไฟ
เฮ้ย คุณคุณนะเนี่ย มีขนติดด้วยชัดเลยโอ้โหชัดเลย
เอาพาตีมี่ไปเดินเล่นกันเพราะตอนนี้ตีมี่คือเดินไม่หยุดเลยนะ
โอเค โอ้โห
ต้องให้เขาได้เหนื่อยหน่อย
มาครับตีมี่
คุณอย่าประมาทการจูงตีมี่เดินเล่นนะครับแค่ขั้นตอนแรกเนี่ยเอาเชือกใส่เนี่ยก็ไม่ง่ายแล้ว
ครับ มา มาผมว่าผมทำได้ครับ
เฮ้ยสมนะครับที่เป็นคนที่เลี้ยงหมาเหมือนกัน
ครับตีมี่มา
จังหวะนี้ครับผม
ตีมี่มา
จังหวะนี้ครับตีมี่
ตีมี่มาลูกมา
ยังไงครับตีมี่ หลบหลบไหมตีมี่
เอ้ย
เอ้ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่ไม่ดิ้นดิ้น
ได้แล้ว โอเคครับ
โอเคครับ
ผมผมพร้อมแล้วครับ
ผมเคยไปอ่านมาว่าการเลี้ยงหมาที่ดีเนี่ย
ครับ
เวลาเราเปิดประตูเนี่ยเราจะพามันออกไปข้างนอกเนี่ย
ครับ
เราต้องออกก่อนหมาหรือก็คือหมาหยุดรอเรา
อ๋อเหรอ
ให้เราเดินออกซึ่งกูไม่เคยทำได้เลย
ทำไมอ่ะ
ช่วยโชว์ผมหน่อย
โอ้ได้ได้ เราต้องออกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตีมี่ใจเย็น
ไปแล้ว เฮ้ยเอาตัวบล็อกนี่มาไปแล้วเรียบร้อยลอดดากโอ้โหนักบาสเดินลอดดากครับน้องๆ
ไม่ได้จริงๆว่ะ มันจุกอ่ะ ไปแล้วครับผม
โอเคสวยแล้วครับ ไปแล้วครับผม Maser จูงตีมี่หรือตีมี่จูง Maser ครับ
โอ้โหใจเย็นลูก ผมอยากรู้ว่ากายอ่ะ สามารถเอาตีมี่อยู่ปะ
ไม่น่าอยู่
อ่ะลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย
ต้องลอง ตีมี่ ไงเราลงทางนี้ทางนี้ทางนี้สวนอยู่ทางนู้น
เฮ้ย ไปไปไปตีมี่ นี่ครับ วิธีการจูงหมาที่ถูกต้องก็คือแบบนี้นะครับ
ไม่ถูกครับเพราะมันนำหน้ากู
Come on come on น้องน้องน้องอืดหรือยังอ่ะวันเนี้ย
ยังครับผม
เฮ้ยแต่เราไม่ได้เอาทิชชงทิชชู่อะไรเลยมาเนี่ย
ไม่เป็นไร
มือเลยเหรอโอ้โห
มือเลย สก
เกินไปมุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว นี่
เอเนจีมันเยอะมากเลยว่ะตัวเนี้ย วันหนึ่งนะครับของพี่กายนะพี่กายก็จะพาตีมี่มาเดินแบบนี้นะครับผมทุกวัน ดีมากลูกน้อง
ไม่ใช่ฮะตีมี่พาผมมาเดิน
จู
มาแล้วระเบิด
มาแล้ว โอ้โห โอเคครับคุณซี อี โอครับตอนนี้ผมก็พาตีมี่มา ทำธุระส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการปัสสาวะหรืออุจจาระเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวกลับบ้านเลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับผม โห คือต้องบอกว่าแดดแบบสุดมากครับผม
ดูก้นดิ
น่ารักอ่ะดู ดูตอนมาเดินทางนี้ลูก แหมเนียนนะเราอ่ะ เนียนนะเราอ่ะ เดินเดินผมชอบหมาพันธุ์นี้เวลามันเดินดูมันใส่ก้น
ออกที่จะเดินสาย
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอว
จิมมี่จะโตกว่านี้อีกปะ
อันนี้น่าจะเต็มที่แล้ว แม็กแล้ว
เย่ครับผม มาหลังจากที่เราพาตีมี่นะครับไปวิ่งเล่นมาครับผมเราก็กลับมาที่สตูอีกครั้ง
ครับผม
คุณซีโอครับคุณมีอะไรให้ผมทำอีกไหมครับ
พอดีเลยอ่ะวันนี้ผมยังไม่ได้ทำสิ่งนี้เลย
ครับผมนั่นก็คือ
ก่อนที่ผมจะวางมือ
อะไรเฮ้ย เสียงคุ้นๆ
<laughs>
วันพันเนี่ยนะ ทำอะไรอ่ะ
ภารกิจประจำวัน
อ๋อ เฮ้ยตอนนี้ครับเราอยู่ใน ไอ ดี กายหงิดนะเนี่ยดูนี่น้องๆเรากดเรากดอันนี้ป่ะเรากดย่อยตัวละครเล่นหมดเลยป่ะล่ะ
อืม
ได้
เฮ้ยย่อยเหรอ อันตรายว่ะทุกคนกลับมาก่อนดีกว่า แล้วกระบองเหล็กผมจะไม่ได้เกิด
เออกระบองเหล็กมันเข้าตอนไหนอะ
กระบองเหล็กจะเข้าเดือนหน้าครับผม
สรุป จี เอ็ม ยังไม่เอาเข้านะครับ จี เอ็ม โยกไปอีก
ถ้าโยกอีกก็เจอกันน้อง
จี เอ็ม โยกหนีครับผมโอเคครับผมผมก็คงต้องลาออกจากบริษัทที่กายหงิดเพียงแค่นี้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไรเนี่ยคุณผมเพิ่งรับคุณเข้ามาคุณออกแล้วเหรอเกินไปไหม
ออกแล้วออกแล้วโอ้โหคุณใช้งานผมแบบเหนื่อยมากคุณให้ผมสองร้อยห้าสิบอ่ะ
ไอ้ยคุณยังไม่ได้ได้ตัดคลิปหรืออะไรเลยใช่ไหมแจ๊บ
ใช่
โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าแล้วกันตัดคลิปผมโชว์ skill การตัดคลิปดีกว่า
ใช่เหรอตัดตัดเป็นเหรอ
ใช่ ตัดเป็น
ว้าว
ว้าย เดี๋ยวพูดจะหาว่าคุย
ตัดเป็นอะไร Premiere Pro ใช้ไม่เป็นเลย
<laughs>
พูดแล้วจะหาว่าคุย โอเคครับผมผมคงต้องลาออกเอ้ยไม่ใช่ผมก็คงต้องกลับเพียงแค่นี้นะครับผม
แล้วเอา อ่าได้ครับผม
คุณซีโอเจอกันใหม่นะครับผม
ได้ครับ วันนี้เราทำอะไรวะ
ไม่รู้
งงว่ะ
สำหรับใครที่อยากดูคลิป Dead by ก็ไปดูได้ที่ช่องพี่กายนะครับผม
<laughs> เฮ้ยโอเคครับผมมาดูผมแปะแปะแปะ
มา ผมอยากเจอว่ะคนที่เก่งๆอ่ะ
อืมไม่ใช่กูละหนึ่ง
โอเคครับผมตอนนี้ผมกำลังจะกลับบ้านแล้วแต่ว่าเราไม่ลืมนะครับเราไม่ลืมที่จะมาเก็บ อุนจิของน้องตีมี่ที่น่ารักของพี่กายนะครับมา โห ไอ้กองแม่งใหญ่มากอะเอาจริงๆนะผมเลี้ยงหมามาผมไม่เคยแบบหมาผมมันไม่ขี้กองใหญ่ขนาดเนี้ย มาครับผม ติดถุงด้วย กลิ่นแบบอูรุนแรงมากเลยครับขยะอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคครับผมลาทุกคนเพียงนี้ก่อนนะครับ ใครอยากให้ผมไปป่วนสตูพี่กายอีกหรือว่าให้ผมไปสตูใครอีกก็คอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปครับสำหรับวันนี้ลาทุกคนเพียงนี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม